สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับมาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคยคลิปนี้ช่วงแรกฝากช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ 40,000 sub ไปด้วยกันกับผมต้องภานุวัฒน์ขอบคุณมากๆนะครับคลิปนี้ช่วงแรกไปคุยถึงการท่าเรือกันหน่อยนะครับทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลไทยลีกล่าสุดมีข่าวดีมาฝากแฟนบอลสิงห์เจ้าท่านะครับเมื่อทางทีมการท่าเรือครับได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวบาลอสทาเดลี่นะกองหน้าชาวบราซิลจาก BG ปทุมมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยและคาดว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้นะครับคือบาลอสทาเดลี่เนี่ยตกเป็นที่ความสนใจกับหลายสโมสรดังในศึกฟุตบอลไทยลีกหลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยทาเดลี่ถูก BG นะครับปล่อยให้สมุทรปราการซิตี้ยืมตัวไปใช้งานและโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดนะครับยิงไปถึง 25 ประตูจาก 24 นัดจนทำให้เขาคว้าดาวซัลโวฟุตบอลไทยลีกในซีซั่นที่ผ่านมาไปครองหลายคนก็สอบถามว่าโหทาเดลี่เนี่ยยิงประตูขนาดนี้ทำไม BG ไม่เก็บไว้ใช้งานซึ่งทาง BG ก็ออกมาพูดแล้วนะครับว่าทาเดลี่เนี่ยไม่มีพื้นที่ในทีม BG แล้วเพราะตอนนี้โควต้าต่างชาติของ BG เต็มหมดมีทั้งดิเอโก้หลุยส์ซานโตอังเดสตูนเยสวิกเตอร์คาโดโซฟันดี้รวมถึงโควต้าเอเชียอย่างเรียวมัตสึมุระนะครับทำให้ทาเดลี่เนี่ยต้องย้ายออกจาก BG แล้วก็เป็นทางฝั่งการท่าเรือนะครับที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังแล้วก็มีการพูดคุยกับ BG ก่อนที่ท่าเรือเนี่ยจะคว้าทาเดลี่มาครองนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ท่าเรือเนี่ยเพิ่งปล่อยตัวฉัตรมงคลทองคีรีกองกลางดาวรุ่งไปอยู่กับ BG แล้วก็มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยกับ BG นะครับ ถือว่าเดี๋ยวนี้ครับก็มีข่าวมาอย่างยาวนานซึ่งการท่าเรือเนี่ยก็อยากได้ตัวบาลอสทาเดลี่เข้ามาเสริมทัพอยู่แล้วนะครับแต่ต้องดูกันว่าจะเข้ามาแทนใครนะเพราะว่าตอนนี้การท่าเรือโควต้าต่างชาติเขาก็เต็มอยู่น่าจะแทนโบนิยาหรือโบลี่สักคนใดคนหนึ่งนะครับซึ่งการท่าเรือเนี่ยจะมีโปรแกรมฟุตบอล AFC Champions League รออยู่นะครับและที่น่าสนใจต้องดูว่าทาเดลี่เนี่ยจะตอบโจทย์กับการท่าเรือหรือไม่เพราะว่าการท่าเรือเนี่ยเสริมกองหน้าดีกรีดาวซัลโวไทยลีกมาแต่ละคนเนี่ยยังไม่ค่อยเปรี้ยงป้างเท่าไหร่นักนะครับไม่ว่าจะเป็นเตียโก้คุนย่านะที่ฟอร์มเปรี้ยงกับชลบุรี FC แต่มาการท่าเรือก็ไม่เท่าไหร่ดาแกนบอสโควิดเนี่ยก่อนจะมาอยู่กับการท่าเรือยิงให้แบงคอกฤดูกาลเดียวไป38ลูกพอมาอยู่การท่าเรือเขาก็ทำได้ดีแต่ยังดีไม่สุดเหมือนตอนอยู่กับแบงคอกนะครับโดยดาแกนเนี่ยลงให้การท่าเรือไป48นัดยิงไป26ประตูก่อนที่จะถูกปล่อยออกจากทีมเช่นเดียวกับเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสนะครับคนนี้ก็ดีกรีดาวซัลโวไทยลีกตอนที่ย้ายจากเมืองทองมาอยู่กับการท่าเรือเนี่ยถึงแม้จะอยู่ช่วงสั้นๆแต่เขาก็ทำได้ดีนะครับสำหรับเฮเบอร์ตี้แต่สุดท้ายเจรจากันไม่ลงตัวเฮเบอร์ตี้ก็ไม่ได้ไปต่อกับการท่าเรือขณะที่ยานิกโบลี่กับเนลสันโบนิยาก็เป็นกองหน้าชื่อดังของฟุตบอลไทยลีก ฤดูกาลที่ผ่านมาการท่าเรือก็ดึงเขาทั้งคู่มาเล่นแต่สุดท้ายก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทั้งโบนิยากับยานิกโบลี่นะครับและต้องดูกันว่าในลายของบาลอสทาเดลี่เนี่ยจะตอบโจทย์การท่าเรือมากขนาดไหนซึ่งทาเดลี่เนี่ยเขาเป็นนักเตะที่วางเท้ายิงได้ดีอย่างมากและจบสกอร์คมกริบขอแค่เปิดบอลเข้ามาให้เขาแม่นๆนะครับซึ่งถ้าดูแบบนี้เนี่ยนักเตะการท่าเรือก็มีนักเตะริมเส้นและแบ็กซ้ายแบ็กขวาที่เปิดบอลได้ดีอยู่แล้วก็น่าจะเหมาะกับสไตล์ของทาเดลี่แต่ต้องอยู่ที่ว่าผลงานในสนามของเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวได้เห็นกันแน่นอนนะครับแต่ที่แน่เสริมทัพแบบนี้ฮือฮาเหมือนกันครับสำหรับการท่าเรือในการคว้าตัวบาลอสทาเดลี่และผมเชื่อว่าการท่าเรือก็น่าจะมีการเสริมทัพเข้ามาอีกแต่อาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่านักเตะการท่าเรือเนี่ยโอ้โหมีกันแทบจะล้นทีมอยู่แล้วนะครับแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือจะมีการปล่อยนักเตะคนไหนออกอีกหรือเปล่าสำหรับทัพสิงห์เจ้าท่าเดี๋ยวติดตามกันเดี๋ยวจะมีข่าวสารมาฝากกันตลอดครับขยับไปดูอีกหนึ่งทีมในศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลหน้ากันหน่อยเป็นทีมน้องใหม่นะครับก็คือหนองบัวพิชยะนะภายใต้การคุมทีมของน้าช่วยสมชายชวนบุญชุมเป็นทีมที่ค่อนข้างฮือฮาอย่างมากก่อนหน้านี้นี่เพิ่งทำการต่อสัญญาบรรดาผู้เล่นนักเตะตัวหลักนำมาโดยยุทธพงศ์ศรีละครออกไปนะครับแล้วก็ล่าสุดนะทางฝั่งของหนองบัวนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยได้ทำการเสริมทัพนักเตะเข้ามาอีกหนึ่งรายเป็นที่เรียบร้อยก็คืออากินาโดนะครับกองหลังดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์ของตราด FC นะทำให้อากินาโดเนี่ยเป็นนักเตะใหม่รายที่ 3 ต่อจากณัฐพงษ์ขจรมาลีที่ย้ายมาจากประจวบแล้วก็สถาพรแดงศรีนะครับแนวรับดีกรีทีมชาติไทยที่ย้ายมาจากตราด FC เช่นเดียวกับอากินาโดคืออากินาโดเนี่ยเป็นนักเตะที่หลายคนจับตามองเพราะมีข่าวกับทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลไทยลีกหลายทีมจริงๆนะครับปัจจุบันเนี่ยอายุยังไม่เยอะนะครับ25 ย่าง 26 แล้วก็เล่นในทีมดังในลีกฟิลิปปินส์มาเพียบนะครับทั้งเซเลสเนกรอสแล้วก็มีทางฝั่งของ Global FC นะก่อนจะมาค้าแข้งในไทยลีกกับทีมตราดแล้วก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีนะครับเล่นได้อย่างแข็งแกร่งมีความฟิตแล้วก็เข้าปะทะค่อนข้างดีเหมือนกันรวมไปถึงยังติดทีมชาติฟิลิปปินส์ในชุดล่าสุดอีกด้วยนะครับทำให้หนองบัวพิชยะนะครับตัดสินใจดึงตัวอากินาโดมาร่วมทัพเรียกได้ว่าปาดหน้าทีมใหญ่หลายๆทีมที่สนใจในตัวอากินาโดนะครับซึ่งน้าช่วยสมชัยชวนบุญชุมเนี่ยการันตีเองเลยว่าทีมคว้าอากินาโดมาแล้วนอกจากนี้นะครับทางฝั่งของหนองบัวพิชยะเนี่ยยังให้ความสนใจในส่วนของจอห์นบาโจด้วย ซึ่งน้าช่วยบอกว่าจอห์นบาโจเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่อยู่ในความสนใจของทีมหนองบัวแต่ต้องยอมรับว่าเป็นผู้เล่นที่มีค่าตัวแพงมากไม่ใช่แค่บาโจคนเดียวนักเตะใหม่คนอื่นที่ทีมสนใจเนี่ยก็มีการตั้งราคาที่สูงเกินไปมากซึ่งตอนนี้ทีมก็ต้องวิเคราะห์กันอย่างละเอียดว่าจะเอายังไงแต่ตอนนี้หนองบัวพิชยะก็ทำการให้ความสนใจจอห์นบาโจจริงๆและจะมีการยื่นข้อเสนอ ในแบบฉบับที่ทีมไหวนะครับซึ่งน้าช่วยเชื่อว่าถ้าเกิดทีมหนองบัวได้จอห์นบาโจมาร่วมทีมเนี่ยมีลุ้นจบ1ใน5ของไทยลีกได้อย่างแน่นอนนะครับเป็นทีมที่น่าสนใจจริงๆนะครับสนามก็สวยแล้วก็ทางฝั่งของบอร์ดบริหารของหนองบัวเนี่ยกับการที่ขึ้นไทยลีกมาครั้งนี้เขาหวังอย่างมากที่หนองบัวจะโชว์ผลงานได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการเสริมทัพนักเตะใหม่หลังจากนี้ฮือฮาเหมือนกันนะครับสำหรับหนองบัวนะไปต่อกันที่ในไทยลีก2กันหน่อยมีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากกันก็คือนกใหญ่พิฆาตชัยนาทฮอนบิลนะครับล่าสุดนะครับได้ทำการเปิดตัวดักลาสคาโดโซครับกองหน้ามากประสบการณ์ชาวบราซิลนะมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยเพื่อสู้ศึกไทยลีก2ในฤดูกาลหน้าดักลาสคาโดโซเนี่ยผมให้ฉายาว่าเขาคือสลาตันแห่งฟุตบอลไทยลีกเพราะปัจจุบันดักลาสนะครับอายุ 38 ย่าง 39 ปีแล้วแต่ยังสามารถเล่นฟุตบอลไทยลีกได้แบบสบายๆนะครับคือประสบการณ์ก่อนหน้านี้ของดักลาสคาโดโซเนี่ยเล่นหลายทีมดังเลยทั้งบุรีรัมย์ FC ราชบุรีสระบุรี PTT ระยองแล้วก็บางกอกก่อนที่จะประกาศแขวนสตั๊ดไปช่วงหนึ่งไปเป็นผู้ช่วยกับทีมราชบุรีแต่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาในช่วงเลกที่2ดักลาสคาโดโซนะครับตัดสินใจกลับมาใส่สตั๊ดอีกครั้งด้วยการไปค้าแข่งกับราชนาวีแล้วก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเลข2เลขเดียวกดไป9ประตูให้กับราชนาวีก่อนที่จะเป็นชัยนาทฮอนบิลนะครับให้ความสนใจแล้วก็เซ็นสัญญาคว้าตัวดักลาสคาโดโซมาร่วมทัพเป็นทางการนะ คนนี้เล่นได้ความฟิตความแข็งแกร่งยังคงมีอยู่นะครับและอีกอย่างลูกชายของเขาน่าสนใจไมคอนน้องคนนี้ผมไปเห็นสเต็ปการเล่นดีจริงๆและคิดว่าในอนาคตก็น่าจะก้าวมาเป็นนักเตะชื่อดังของฟุตบอลไทยลีกก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของดักลาสคาโดโซสลาตันอิบราฮิโมวิชแห่งฟุตบอลไทยลีกชื่อนี้ใช่ก็เลยนะครับอายุเยอะแต่ยังคงทำประตูได้และเล่นฟุตบอลไทยลีกได้แบบสบายๆนะมาต่อกันที่เมืองกาญยูไนเต็ดกันหน่อยทีมน้องใหม่ในศึกฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพหรือว่าไทยลีก2นะครับอย่างที่ทราบว่าเมืองกาญเนี่ยทำการเสริมทัพได้อย่างน่าสนใจคว้านักเตะชื่อดังมาร่วมทีมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเลอันโดอัสซัมซาวโจนาธานเฮดแฮริสันไคออนแล้วก็ยังมีในส่วนของสินทวีชัยหัตถไทยรัตนกุลแล้วก็นักเตะเก่าๆยังคงอยู่นะครับทั้งกรวิทย์นามวิเศษสุชาวนุชนุ่มนะครับทำให้เป็นทีมเต็งที่จะเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกในฤดูกาลหน้าสำหรับเมืองกาญแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวที่ทำให้แฟนบอลเมืองกาญค่อนข้างเสียวนะครับเพราะว่าทางฝั่งเมืองกาญเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของ club licensing ด้านสนามแข่งขันนะครับเพราะว่าทางจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมีแผนที่จะปรับปรุงสนามกลีบบัวซึ่งเป็นรังเหย้าของเมืองกาญเพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 นะครับทำให้ผู้บริหารสโมสรเนี่ยต้องวางแผนสำรองเพื่อหาสนามใช้ต่อในฤดูกาลหน้าซึ่งทางสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ออกมาบอกว่าหากเมืองกาญ ส่ง club licensing เรื่องของสนามแข่งขันไม่ทันเนี่ยอาจจะทำให้เขาไม่ได้เล่นในศึกฟุตบอลไทยลีก 2 ซึ่งเรื่องนี้ล่าสุดนะครับทำให้แฟนบอลเมืองกาญจน์สบายใจได้เป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ทีมเมืองกาญจน์แล้วก็ผู้บริหารต่างๆเนี่ยได้ทำการประชุมหารือกันเรื่องสนามแข่งขันล่าสุดได้บทสรุปแล้วนะครับซึ่งทางประธานสโมสรเมืองกาญจน์นะครับเขาได้เตรียมออกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเพิ่มไฟในสนามให้สนามกลีบบัวนะครับตามหลักเกณฑ์ไทยลีก 2และออกเงินสร้างห้องน้ำอีก1ห้องให้ครบ4ห้องตามหลักของ AFC เพื่อผ่านก่อน deadline ในวันที่ 30 เมษายนนี้นะครับหลังจากนั้นเมืองกาญจน์เนี่ยจะใช้สนามกลีบบัวเป็นรังเหย้าเพียงแค่เลกแรกในวันที่ 31 กรกฎาคมจนถึง 28 พฤศจิกายนเท่านั้นก่อนที่เลก2เนี่ยวันที่ 8 มกราคมจนถึง 30 เมษายนเนี่ยจะยื่นเรื่องไปที่สมาคมกีฬาฟุตบอลขอใช้สนามอื่นเป็นการชั่วคราวและจากนั้นเนี่ยเมื่อจังหวัดกาญจนบุรีจะเริ่มปรับปรุงสนามรองรับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 ในวันที่ 28 พฤศจิกายนหรือหลังจากจบเลกแรกทางสโมสรเนี่ยก็จะนำไฟที่ติดตั้งเองลงมาเพื่อเปิดทางให้มีการปรับปรุงสนามกลีบบัวอย่างเต็มที่นะครับก็ทำให้แฟนบอลเมืองกาญจน์สบายใจได้นะครับเมืองกาญจน์จะได้เล่นฟุตบอลไทยลีก 2 แน่นอนนะในฤดูกาลหน้าซึ่งในช่วงเลกแรกไปเชียร์กันได้ที่สนามกลีบบัวให้กำลังใจเยอะๆพอสนามกลีบบัวปรับปรุงเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเลก 2 เขาก็ไปหาสนามอื่นมานะครับหลังจากนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าได้เลื่อนชั้นสู่ฟุตบอลไทยลีกก็ประจวบกับสนามกลีบบัวปรับปรุงเสร็จทันทีก็จะพร้อมใช้ในศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลหน้าหากเมืองกาญจน์ได้เลื่อนชั้นนะครับก็รอดูแล้วกันนะสำหรับไทยลีก 2 ปีหน้าของเมืองกาญจน์แต่ผมให้ดูว่าเป็นทีมที่น่าจับตามองสุดๆนะครับนักเตะชื่อดังล้นทีมเลยดูกันว่าเซอร์เด็ดจะเด็ดมีลาภจะปรุงแต่งนักเตะเหล่านี้ให้เล่นเข้าขากันได้ดีขนาดไหนก็รอดูครับ ปิดท้ายคลิปนี้กันที่เรื่องของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทยกันหน่อยที่ปัจจุบันเนี่ยกำลังพาฮองอัญญาลายโชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดในศึกฟุตบอลวีลีกเวียดนามนำเป็นจ่าฝูงแบบหล่อๆนะครับล่าสุดโค้ชซิโก้นะครับยังคงตกเป็นข่าวรายวันเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็น number one ของวีลีกนะครับทำให้ใครๆก็สนใจโค้ชซิโก้นะครับทั้งแฟนบอลชาวไทยแฟนบอลเวียดนามรวมไปถึงทั้งสื่อไทยและก็สื่อเวียดนามนะครับล่าสุดเนี่ยมันมีเรื่องให้พูดถึงเกี่ยวกับโอกาสที่โค้ชซิโก้เนี่ยจะก้าวไปคุมทีมชาติเวียดนามนะครับโดยสื่อเวียดนามอย่างเดอะเต๋านะครับเขาได้นำบทสัมภาษณ์ของตำนานดาวยิงทีมชาติไทยอย่างเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับซึ่งเดอะตุ๊กเนี่ยเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของปาร์คฮังซอเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามสมัยค้าแข้งในศึกฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ในทีมลัคกี้โกสตาร์นะครับซึ่งเดอะตุ๊กเนี่ยเขาได้ออกมาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับอนาคตของทีมชาติเวียดนามว่าอาจจะได้เห็นโค้ชซิโก้เป็นเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามเร็วๆนี้นะครับปิยพงษ์เนี่ยเขาบอกว่า โค้ชซิโก้เนี่ยเป็นฮีโร่ของฟุตบอลเวียดนามเมื่อเขามาช่วยฮองอัญญาลายเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ส่วนตัวเขาคิดว่าโค้ชซิโก้จะมีโอกาสเร็วๆนี้เพื่อเป็นกุนซือทีมชาติเวียดนามซึ่งสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามจะต้องคิดถึงเรื่องนี้อย่างแน่นอนและอาจจะเร็วๆนี้หากโค้ชปาร์คฮังซอยังไม่สามารถพาเวียดนามไปสู่รอบคัดเลือกรอบ 3 ของฟุตบอลโลก 2022 ได้ก็คือรอบ 12 ทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับนั่นจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เห็นโค้ชซิโก้กลายเป็นกุนซือของทีมชาติเวียดนามจากนั้นโค้ชซิโก้จะมีโอกาสพบกับทีมชาติไทยอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเป็นบทสัมภาษณ์ที่พี่ตุ๊กปิยพงษ์เนี่ยพูดกับสื่อไทยเท่านั้นแหละสื่อเวียดนามก็ไปตีข่าวกันยกใหญ่ทั้งประเทศนะครับเพราะบทสัมภาษณ์ของพี่ตุ๊กปิยพงษ์เนี่ยเขามีน้ำหนักเพราะเขาเป็นเพื่อนของปาร์คฮังซอเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามคนปัจจุบันซึ่งสำหรับผมเชื่อว่าโอกาสแน่นอนนะครับในอนาคตที่โค้ชซิโก้จะคุมทีมชาติเวียดนามแต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้ แต่ถ้าเกิดปาร์คฮังซอไม่สามารถพาเวียดนามผ่านเข้าสู่รอบ 12 ทีมได้ก็ตามที่ เดอะตุ๊กพูดนะครับมีโอกาสที่โค้ชซิโก้จะเป็นโค้ชทีมชาติเวียดนามคนต่อไปหากโค้ชซิโก้พาฮองอันเป็นแชมป์วีลีกนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามนะซึ่งก่อนหน้านี้โค้ชซิโก้ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะว่าเขายังไม่ได้โฟกัสถึงทีมชาติเวียดนามแต่เขาจะโฟกัส ในส่วนของทีมฮองอันยาลายก่อนเพราะตอนนี้เป้าหมายคือพาทีมไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League รวมถึงประสบความสำเร็จในวีลีกให้ได้และในส่วนตัวโค้ชซิโก้เนี่ยเขาก็ยังศรัทธาในตัวของปาร์คฮังซอเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามคนปัจจุบันและเขาก็ทำทีมเวียดนามได้ค่อนข้างดีนะครับอันนี้เป็นโค้ชซิโก้ที่สัมภาษณ์กับสื่อเวียดนามนะซึ่งมุมมองของผมแหละก็เชื่อว่าโค้ชซิโก้เขาโฟกัสกับฮองอันเป็นอันดับแรกแน่นอนนะครับเรื่องทีมชาติเวียดนามเขายังไม่คิดหรอกแต่ที่แน่ๆข่าวนี้เนี่ยมันออกมาเนี่ยมีผลกระทบต่อทีมชาติเวียดนามแน่ในการเตรียมทีมลุยคัดบอลโลกนะครับมันจะเป็นเรื่องกวนใจปาร์คฮังซอแน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของเขานะครับซึ่งมันก็จะส่งผลดีต่อทีมชาติไทยของเรานิดๆเพราะเวียดนามกับไทยเนี่ยคือคู่แข่งในการผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 12 ทีมสุดท้ายกันโดยตรงนะครับซึ่งอาจจะทำให้เวียดนามเห็นข่าวนี้นักเตะเห็นปาร์คฮังซอเห็นสมาธิอาจจะไม่ดีและจะทำให้เวียดนามโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีก็ได้ในเกมที่เหลือของคัดบอลโลกที่เวียดนามจะลงสนามหลังจากนี้นะครับถ้าเวียดนามสะดุดต่อเนื่องและทีมชาติไทยของเราชนะคู่ต่อสู้ได้ผมคิดว่าเราอาจจะแซงเวียดนามผ่านเข้าสู่รอบ 12 ทีมก็เป็นไปได้นะครับก็มาดูกันว่าข่าวแบบนี้จะเป็นผลต่อฟอร์มของปาร์คฮังซอแล้วก็ทีมชาติเวียดนามหรือเปล่าแต่ที่แน่โค้ชซิโก้ตอนนี้นะครับ ชื่อเสียงของเขาพุ่งแรงกระฉูดอย่างมากที่เวียดนามที่วีลีกนะครับเชื่อว่าแฟนบอลหลายๆคนพอเห็นสไตล์การทำทีมของโค้ชซิโก้ที่ฮองอันเน้นบอลกับพื้นต่อบอลเข้าทำสวยๆ แฟนบอลเวียดนามอยากเห็นโค้ชซิโก้คุมทีมชาติแน่ๆเพราะทีมชาติเวียดนามในยุคของปาร์คฮังซอครับถ้าพูดถึงสไตล์การเล่นเนี่ยเขาจะเน้นเกมรับเป็นพิเศษเกมลุกอาจจะดูไม่สวยงามและไม่ถูกใจแฟนบอลเวียดนามสักเท่าไหร่นะครับซึ่งคิดดูถ้าโค้ชซิโก้ไปและทำให้ทีมชาติเวียดนามเนี่ยต่อบอลกับพื้นเข้าทำสวยงามเล่นเกมลุกเป็นหลักเนี่ยแฟนบอลเวียดนามชอบแน่นอนนะครับแต่นั่นคือเรื่องของอนาคตแต่ปัจจุบันเนี่ยโค้ชซิโก้นะครับเขาโฟกัสฮองอัญญาลายเป็นอันดับแรกเพื่อพาทีมประสบความสำเร็จให้ได้ครับ นี่ก็คือคลิปนี้ใน channel ต้องซุยนะครับหวังว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มกับเรื่องราวที่ผมนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับส่วนในเรื่องของอีก เดือนหน้าเนี่ยผมจะมีสตูใหม่ก็รอติดตามช่วงนี้ฟังแต่เสียงไปก่อนนะครับหลังจากเดือนนี้ไปเนี่ยจะกลับมาเต็มรูปแบบและเดี๋ยวจะมีรายการเพิ่มด้วยใน channel ต้องซุยหวังว่าแฟนๆจะชอบกันนะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยมุ่งสู่ 40,000 sub ไปด้วยกันกับผมต้องภานุวัฒน์ใครที่ยังไม่กดฝากกดด้วยนะครับส่วนใครที่กดแล้วไม่ต้องกดอีกขอบคุณมากๆคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ